ไปดูกันที่จีนอีกนิดนึงนะครับ From chip to TikTok นะผมว่าพาดหัวข่าวได้เท่มาก From chip to TikTok นะฮะก็ สงครามชิปจากสงครามชิปมาสู่สงคราม TikTok ต่ออีกนะฮะก็รู้อยู่ว่าสงครามระหว่างใครกับใครนะครับก็เหมือนเดิมคู่เดิมนะ US กับ China ก็ตอนนี้มีความพยายามจะแข่งกันในมุมของ TikTok ด้วยนะครับแล้วก็ อเมริกันก็พยายามจะแบน TikTok เพิ่มนะตอนนี้ก็พูดคุยกันใหญ่เป็นวงกว้างนะในหมู่นักการเมือง เดี๋ยวเราลองดู Biden Policy กันต่อไปแล้วกัน Center of Biden Policy จะออกมายังไงกับการ บุกตลาดโซเชียลมีเดียจากจีนนะไปสู่สหรัฐอเมริกาครั้งนี้นะครับอ่ะโอเค from chip to TikTok ไปแล้ว เนื่องจากมีข่าวเยอะขออนุญาตไม่ลง detail เยอะแยะนะเฉพาะบางจุดที่มันน่าสนใจแล้วกันนะครับGlobal bird flu นะครับตอนนี้มีปัญหาเรื่องของไข้หวัดนกนะหลายๆส่วนเลยนะฮะทำให้ตอนนี้ outbreak ฮะจีน มีเกิดอาการขาด baby chick นะคือลูกเจี๊ยบนั่นเองนะฮะมีลูกเจี๊ยบที่จีนเป็นแบบนี้เลยนะ ก็ ขาดแคลนนะก็เรียกว่าตามร้านอาหารต่างๆเนี่ยลูกเจี๊ยบไม่มีนะไม่มีให้ทำอาหารนั่นเอง ก็ ไม่รู้จะคอมเมนต์ต่อยังไงเลย ก็ขาดแคลนแล้วกัน <laughs> baby chick shortage นะเพื่อนๆ โอเค ไปดูต่ออีกอันหนึ่งนะฮะ How China Parliament aim to rejig economics after COVID-19 อันนี้เป็นบทความที่ยาวมากนะ ตอนแรกผมตั้งใจว่าจะเล่านะ อันนี้สารภาพว่าเมื่อวานเนี่ยอ่านจบเสร็จน่าสนใจนะว่า นี่คือแผนงานที่ ต้องบอกว่ารัฐบาลจีนเตรียมพร้อมที่จะวาง agenda ไว้แล้วที่จะทำให้ economy หรือเศรษฐกิจเนี่ยกลับมานะครับ Who line up วางตำแหน่งใหม่ปรับโครงสร้าง action รวดเร็วนะครับ ผมบอกได้เลยอ่ะผมสรุปคร่าวๆแล้วกันนะ ไม่สามารถลงไปได้ลึกมาก เพราะว่าเดี๋ยวเสียเวลานะ ไปอ่านข่าวอื่นด้วย บอกได้เลยว่าพออ่านจบเสร็จเนี่ย ปีนี้จีนน่าจะเอาจริงนะเรื่องของการ กระตุ้นเศรษฐกิจนะทุกรูปแบบจีนเอาทุกวิถีทางนะครับเพราะว่า คราวที่แล้วคุณเห็นความเอาจริงเอาจังในการจัดการโควิด -19 ไหมล่ะก็ล็อกก็คือล็อกนะครับไม่ให้ใครออกคือไม่ให้ใครออกนะครับ วันนี้บอกไม่เอาแล้วก็หยุดเลยไม่สนใจแล้วก็ มาสนใจเศรษฐกิจ คุณคิดว่าเขาจะเอาจริงไหมล่ะ อ่านแผนการเนี่ยก็ต้องเรียกว่าเต็มที่นะทุกภาคส่วนทุกฝ่ายจริงๆนะพยายามจะเอาให้ได้นะเอากลับมาแล้วก็การเงินนะฮะเป็นอีกจุดหนึ่งนะที่จีนหมายหัวเอาไว้เลยนะฮะว่าจะต้อง ทำอะไรบางอย่างแล้วกันนะ จะเรียกว่าแบ่งส่วนแบ่งมาบ้างนะจากอเมริกาแบ่งความน่าเชื่อถือออกมาบ้างเนี่ย เกิดขึ้นแน่นอนนะปีนี้นี่น่าสนใจว่าจีนสู้นะเพราะว่าปกติเนี่ยพวกระบบพวกนี้จีนจะไม่เคยสู้นะแม้กระทั่ง Big 4เนี่ยจีนไม่เคยเปลี่ยนเลยนะก็ใช้ Big 4 อเมริกันนะเพื่อทำให้จีนดูดีนะครับแต่วันนี้จีนสถาปนาตัวเองว่าฉันก็ไม่จำเป็นต้องให้บริษัทอเมริกันมา certify ว่าฉันดีหรือไม่ดีนะครับฉันสามารถตั้ง บริษัท certify ของฉันเองขึ้นมาแล้วก็ define เขาเรียกว่าอะไรตรวจวัดตัวเองได้นะไม่จำเป็นต้องใช้บริษัท audit จากที่อื่นนะครับก็เริ่มเห็นการแตกแยกขั้วอำนาจกันอย่างชัดเจนแล้วถ้าตลาดมันไปไปมาๆเวลาจะเป็นเรื่องพิสูจน์ครับงั้นเรื่อง credibility จะเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าคุณทำเจ๊งทีเดียวเนี่ย กูประเทศคุณจะไม่เหลืออะไรนะผมเชื่อว่าตามที่ผมอ่านแผนการที่เขาจะทำเนี่ยต้องบอกว่า เขาเอาจริงเอาจังนะและผมเชื่อว่ารอauditing firm ที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นที่ฮ่องกงหรือแผ่นดินใหญ่เนี่ย น่าจะตรวจเข้มโคตรๆเลยนะเพื่อให้แบบ ชื่อเสียงประเทศไม่เสียนะครับเรียกว่าถ้าใครได้รับ certify จาก บริษัท audit ใหม่คนใหม่เนี่ยที่ฮ่องกงเนี่ยต้องเข้มสุดๆเลยนะ แล้วมันจะต้องให้ภาพนี้มันออกไปเยอะๆให้ได้ให้คนยอมรับให้ได้จนกระทั่งไอ้บริษัท audit ของจีนเนี่ยมันเริ่มเข้าไปติด top เหมือนกันนะไม่ใช่แค่ มีแค่ Big 4 ของอเมริกาเท่านั้นนะฮะ เรียกว่าจีนจะไม่ยอมแลกกับชื่อเสียงเสียๆเลยนะฮะใดๆก็ตามผมมองอย่างนั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีผลกระทบต่อทั้งประเทศไงเพราะว่าถ้าเกิดไปตรวจโง่ๆแล้วไปให้บริษัทไม่ดีผ่านไปแล้วบริษัทแล้วมันล้มละลายมันเจ๊งเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมแถวนี้แหละ ยาวเลยเห็นไหมจีนทำนี่ล่มไม่ได้เรื่อง <laughs> ผมว่าจีนจะไม่ยอมให้เกิดภาพนั้นเด็ดขาดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยติดตามกันให้ดีนะแล้วก็สงครามครั้งนี้เอาจริงจริงๆเอาจริงเอาจังมากๆนะครับ